อองรีตอนช่วงที่อยู่บาร์ซ่า vs อองรีตอนช่วงที่อยู่อาร์เซนอล อองรียุคไหนเก่งกว่ากันเพราะอะไร อธิบายมาด้วยเหตุผลสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สงคราม This VS That นะครับผม ข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลจาก AI นะครับ ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของผมทั้งสิ้น มาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า AI มีความเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับ AI มีความเห็นดังนี้นะครับ ใครที่เก่งกว่ากันเนี่ยคำตอบคืออองรีตอนอยู่กับอาร์เซนอลเก่งกว่าชัดเจนครับผม อธิบายเหตุผลสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆครับ ทางด้านบทบาทในทีมเนี่ยอองรีตอนอยู่อาร์เซนอลปี 2000ถึง2006 เนี่ยจะเป็นตัวหลักยิงบวกจ่ายแบกทีมครับ ส่วนอองรีตอนอยู่บาร์เซโลนาปี 2007ถึง2010 เนี่ยจะเป็นตัวรองเล่นตามเมสซี่ครับผม ส่วนทางด้านฟอร์มส่วนตัวเนี่ยตอนอยู่อาร์เซนอลของอองรีเนี่ยจะเป็นการยิงแบบยิงกระจายยิงเกือบทุกนัดนะครับ ส่วนตอนอยู่บาร์ซ่าเนี่ยผลงานดีแต่ไม่เด่นสุดครับผม ส่วนเรื่องสถิติเนี่ยตอนอยู่อาร์เซนอลเนี่ย8ฤดูกาลยิง 226 ประตูครับ ส่วนตอนอยู่บาร์เซโลนาเนี่ย3ฤดูกาลยิงแค่ 49 ประตูครับผม ในเรื่องรางวัลส่วนตัวเนี่ยตอนอยู่อาร์เซนอลเนี่ยอองรีเนี่ยเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก4สมัยครับ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมอังกฤษ 2 สมัยครับผม ส่วนตอนอยู่บาร์ซ่าเนี่ยเป็นแชมป์ UCL และก็ลาลิก้าแต่ไม่มีรางวัลเด่นส่วนตัวเลยครับ ถ้าให้สรุปโดย AI อีกรอบนะครับคือกับอาร์เซนอลเนี่ยอองรีคือเดอะแบกและยิงกระหน่ำแบบไร้เทียมทานครับผม ส่วนกับบาร์ซ่าเนี่ยแม้ได้แชมป์เยอะแต่บทบาทลดลงครับและฟอร์มไม่โดดเด่นเท่าเดิมครับผม ถ้าอองรีเวอร์ชันอาร์เซนอลเนี่ยถ้ากับตัวจริงเสียงจริงคือระดับตำนานครับแล้วคุณล่ะครับจะเลือกใครระหว่างอองรีตอนอยู่บาร์ซ่าหรือว่าอองรีตอนอยู่อาร์เซนอลลองคอมเมนต์เข้ามากันดูนะครับ